สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pro_K Channel นะครับอยู่กับผมนะครับ Pro_K นะครับคนดีคนเดิมนะครับผมมาหนึ่งทีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาดู patch note เดือนตุลาคมกันนะครับว่ามีอะไรที่มีการอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับในเดือนนี้นะ ส่วนใหญ่นะครับก็จะคงเป็นตัวของ Activity นะครับโดยเป็น Activity กับอัปเดตนิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะครับเราจะเริ่มกันที่อันแรกเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับการเพิ่มตัวของ mission ของ Ark of Transcendence Time เข้าไปนะครับโดยนะครับ point หลักๆเลยนะครับก็จะอยู่ที่ชั้น 5 10 15 20 นะครับถ้าคุณเคลียร์นะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับก็จะได้ตัวของ ฉายาไม่ได้ฉายานะครับก็จะเป็นตัวของ achievement นะครับ ตัว damage เนาะก็เพิ่มขึ้น 10,000 นะครับแล้วก็จะได้ของนิดหน่อยนะครับก็จะมีทางด้านของ Ancient Knowledge Ancient Accessory Fragment นะครับได้ Ancient Broken Dragon Jade Fragment นะครับซึ่งนะครับตัวของ mission เองนะครับก็จะมีอยู่ที่ชั้น 5 10 15 20 25 นะครับโดยเฉลี่ยนะครับถ้าเกิด คุณทำครบ3 quest นะครับโดย quest แรกนะครับก็จะต้องผ่านภายใน2นาที30นะครับในชั้นนั้นนะครับแล้วก็จะเป็น1นาที30แล้วก็เป็น1นาทีนะครับถ้าผ่านนะครับครบ3เงื่อนไขนะครับจะได้รับ damage ทั้งหมด 60,000 ไปเลยนะครับโดยนะครับก็จะมีท้ายให้ทำทั้งหมดนะครับจนถึงชั้น 25 นะครับก็ถ้ารวมๆแล้วนะครับถ้าคุณเคลียร์ถึงชั้น 25 ได้นะครับก็จะอยู่ damage ก็อยู่ที่ประมาณ 300,000 นะครับก็ถือว่าเยอะนี่เยอะค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าไต่ไหวถึงชั้นไหนก็เอาที่ชั้นนั้นพอนะครับแต่ก็ควรที่จะไปทำนะครับเพราะมันได้ damage ฟรีนะฮะ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ Change and Addition นะครับโดยนะครับตัวแรกเลยก็จะมีการเพิ่มนะครับชั้น Sunset Training Ground นะครับโดยจะเปิดถึงชั้น 28 แล้วนะครับโดยตอนแรกเนี่ยก็จะเปิดถึงแค่ชั้น 24 นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับกุญแจก็จะมีการเปิดอยู่ที่ ถ้าเราลงนะครับ หลังจากชั้น 24 เป็นต้นไปนะครับไอเทมก็จะเหมือนชั้น 24 นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของเนสุ่มกันบ้างนะครับสำหรับเนสุ่มนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะจากตัวของ Completion นะครับเป็นตัวของ Depression นะครับง่ายๆนะครับสรุปสั้นๆนะครับ เปลี่ยนจากการลบ Critical Damage นะครับเป็นลบ Critical เอ้ยขอไปครับเป็น ตัวของลบ Def นะครับอยู่ที่ 300,000 นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่เปลี่ยนเล็กน้อยนะครับก็คือเปลี่ยนตัวของ mechanic เฉยๆนะครับทีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับก็คือตัวของการเปลี่ยนตัวของ System นะครับ of Changing Party Leader นะครับโดยนะครับตัวของปุ่ม Change นะครับตัวของ Party Leader เนี่ยจะ deactivate แล้วนะครับในตัวของ Nest Dungeon นะครับก็อาจจะมีผลกระทบนะครับในเรื่องของตี้มังกรใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็ เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ควรจะต้องรู้กันไว้นะครับถัดมานะครับจะเป็นทางด้านของอีเวนต์กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราโหลดสักครู่นะครับอีเวนต์แรกนะครับก็จะเป็นอีเวนต์ฮาโลวีนนะครับก็จะ เปลี่ยนนะครับเมืองนะครับเป็นธีมฮาโลวีนนะครับอีเวนต์ที่2นะครับก็เป็นตัวของ Halloween Token Hunt นะครับก็จะ drop จาก 12 Nest นะครับก็จะได้ตัวของเหรียญฮาโลวีนมานะครับก็สามารถเอาเข้าคลัง server storage ได้นะครับก็สามารถโอนไปให้ตัวหลักฟาร์มตัวรองแล้วโอนไปให้ตัวหลักได้นะครับส่วนของรางวัลนะครับที่น่าสนใจนะครับก็จะมีพวกฉายานะครับมี Autumn Gem นะครับมี Super Ancient Wisdom นะครับอันนี้ก็สามารถซื้อได้ 3 ครั้งก็ได้ 75 นะครับต่อ Weekly นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของการ ซื้อเอาไว้ทำตัวของ Origin นะครับนี่นอกจากนี้ครับมีตัวของไฮไลท์อยู่นะครับก็จะเป็นตัวของ Broken Tiger นะครับ Dragon Jewel Fragment นะครับซึ่งอันนี้นะครับจะไว้ทำตัวของเจดแดงนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ขอเดินไปที่ NPC ดีบอกแป๊บนึง
어디 괜찮은 물건을 찾아온 겐가? 잘 됐군. 나는 뭐 걱정거 리 없 다 네.
นะครับเผื่อคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับนี่นะครับมันคือเศษตัวนี้นะครับที่เอาไว้ทำตัวของเจดแดงนะครับที่จะต้องใช้กันนะครับก็แนะนำว่า
대답 자리 말도 힘들어.
ให้แลกไว้นะครับให้แลกไว้นะครับมีกี่แลกได้กี่สัปดาห์ก็แลกไปให้หมดนะครับจะได้ทำเจดแดงได้เนาะนะครับ ถัดมานะครับก็ มีตัวของอันนี้ก็จะเป็นตัวของถุงสุ่มนะครับของขวัญ NPC นะครับแล้วก็จะมีตัวของ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นถุงเศษเจดนะครับไม่แน่ใจว่า400หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะ400นะครับก็แลกได้เป็นจำกัดเนาะก็เผื่อใครที่จะฟาร์มตัวของเศษนะครับก็สามารถฟาร์มได้นะครับที่เหลือนะครับก็จะมีตัวของอันนี้ก็จะแปลงร่างกอบบินนะครับไม่มีอะไรเนาะในนี้ก็จะเป็นหน้าตาฉายานะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่3นะครับก็จะเป็น Miracle Mission Box นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องให้ซื้อรายวันนะครับเพียงแค่คุณเคลียร์ stage นะครับจาก15เป็นต้นไปนะครับก็จะได้รับตัวของ Stigma 3 อันนะครับแล้วก็ได้ตัวของ Ancient Chaos Expedition นะครับก็จะเป็นตัวของซิลนะครับซิล Chaos ใหม่นะครับซึ่งหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่จะต้องลง Arc 2ดันนะครับก็จะเป็น ดันใหม่นะครับที่คุณจะต้องไปลงกันเนาะก็มาให้สุ่มเล่นฟรีๆนะครับเพียงแค่เคลียร์5 stage นะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ Weekend Hot Time นะครับก็แค่ on นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ on ได้รับของรางวัลนะครับก็จะมีได้หูแมวนะครับพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวของน่าจะเป็นสปิริตนะครับก็จะเป็นสปิริตก็น่ารักอยู่นะ ถัดมานะครับก็จะเป็น Halloween Login Event นะครับก็วันที่31นะครับถ้าคุณ login นะครับก็จะได้รับของรางวัลไปเลยนะครับอย่าลืมนะครับมีบัตรตัวของบัตรเนสสุ่มด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นอันหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ เพียงแค่ login นะครับอย่าลืมนะครับในวันที่31นะครับก็ได้กันแตกด้วยนะครับได้กันแตกส้ม1อันนะครับได้ Key of Transcend Arc of Transcendence นะครับก็เอาไว้ไปลงอันนี้นะครับเอาไว้ไปลง Arc นะครับแล้วก็เปิดกุญแจนะครับได้ Coral Pudding นะครับก็ไปอัพ Level Hero นะครับ แล้วก็จะมีตัวของ หินแดงนะครับก็ได้หินแดงมาด้วยนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปแมวเนาะนะครับถัดมานะครับอีเวนท์ที่สำคัญ มากๆนะครับใน รอบนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ Sunset Training Ground นะครับ Contest นะครับก็มาอีกแล้วนะครับแข่ง Sunset เนาะก็ รางวัลที่1นะครับก็ได้หินเนาะได้ฉายานะครับได้เลือก jade นะครับมีก็จะมี jade แดงนะครับได้3เม็ดนะครับแล้วก็ jade unique สีขอบม่วงนะครับได้1เม็ดเนาะอันนี้ Sunset เนี่ยอาจจะยังไม่อาจจะพูดรวมๆไปเลยกันนะครับก็คือแข่งนะครับตัวของลำดับของ Sunset Training Ground นะครับก็คือ ตัวนี้นะครับนี่นะครับก็จะโดยเราจะแข่งนะครับเวลาแข่งก็จะแข่งตาม ranking อาชีพนะครับก็อย่างเช่น Gladiator ก็ top 10ของ Gladiator นะครับ Moon Lord 9ของ Moon Lord นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แข่งกันนะครับในเวลาเดือนหนึ่งนะครับจนถึงเซิร์ฟจนถึงปิดปรับปรุงอัปเดตนะครับก็จะมีรางวัลตรงนี้เนาะรางวัลที่2นะครับก็จะได้ jade แดงนะครับ3เม็ดนะครับแล้วก็ได้ unique เม็ด1นะครับแล้วก็ได้ที่ตีอันนี้ก็จะเป็นที่ตี rune นะครับตัวนี้ค้อนจะเป็นค้อน ตี rune นะครับก็คือง่ายๆนะครับถ้าคุณมีค้อนนี้นะครับถ้าสมมติมันเป็นบวก0หรือบวก14นะครับถ้าคุณมีบวก11เนี่ยคุณสามารถใช้ค้อนเนี่ยตีการันตีขึ้นไปเป็นบวก12ได้เลยนะครับ 100% นะครับ1ค้อนต่อ1ค้อนนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าสมมติเนี่ยเราเคลียร์ FTG 19นะครับก็จะได้รับตัวของถุง rune stage 10การันตีแล้วก็ได้ stigma 20 อันนะครับ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเงื่อนไขนิดนึงนะครับก็คือว่าตัวของ ranking data เนี่ยก็จะเก็บไว้อยู่นะครับก็จะมี เมื่อก็ง่ายๆนะครับจะเก็บสุดท้ายนะครับก็คือวันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ Job Change นะครับก็คือถ้าสมมติคุณมีเซนนะครับเคลียร์ชั้น21ได้ที่1เนี่ยแต่ว่าคุณเคลียร์นะครับตัวของ Inquisitor เนี่ยจบ SCG 22นะครับได้ rank ที่2เนี่ย ก็คือเอาง่ายๆนะครับตัวของเซนเนี่ยก็จะได้รับรางวัลนะครับก็คือจะเอาอันดับที่สูงที่สุดของคุณนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของโบนัสอีเวนต์นะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีผู้เล่นเนี่ยนะครับเคลียร์ 25 คนนะครับได้ SCG ชั้น 24 ขึ้นไปนะครับก็จะรับของตามนี้นะครับก็จะมี ถุง jade แดงนะครับเป็นอาร์เจนต้านะครับแล้วก็ Special Dragon Jade เนาะนะครับอันนี้ก็ เฉยๆนะครับก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็น่าจะผ่านกันเกิน100 คนอยู่แล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นคอนเทนต์นะครับอัปโหลดวิดีโอนะครับอันนี้ก็ลองไปดูได้นะครับลองไปคลิกลิงก์ดูได้อีกทีหนึ่งนะครับว่าจะได้อะไรนะครับก็อัดคลิปวิดีโอนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไร ถัดมานะครับก็จะเป็น XCG Login Event นะครับก็ ไม่ทำอะไรอ๋อก็แค่ล็อกอินนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับก็จะได้รับตัวของของนะครับก็จะได้ฉายานะครับ Destiny Follower นะครับแล้วก็จะได้ stigma 10 อันนะครับ อันถัดมานะครับอันนี้ทุกคนน่าจะรอคอยกันนะครับสำหรับเกรดการตีบวกนะครับเพิ่มขึ้น 30% นะครับโดยก็จะเพิ่มตามนี้นะครับก็จะเป็นช่วงแรกนะครับก็จะเป็นวันที่ 27ถึงวันที่ 29 นะครับแล้วก็อีกช่วงหนึ่งจะเป็นวันที่3ถึงวันที่5นะครับโดย คูณทั้งวันทั้งคืนนะครับอันนี้ก็ถือว่าสุดๆนะครับก็ใครที่รอตีบวกนะครับก็สามารถไป ตีบวกกันได้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Sea Fishing Open อันนี้ก็ตกปลานะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับแล้วของรางวัลอันนี้ก็ แค่ตกปลาเฉยๆนะครับก็จะมี ของที่น่าสนใจไหมหรอ อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะเป็นพวกฉายาอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นพวก stigma ก็จะเป็นพวกถุงเศษเจดนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีรอบเปิดนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็ login นะครับเดือนตุลาคมนะครับ ก็มีเป่าเป็ดมีเป่าไก่มาให้นะครับนี่แล้วก็มีตัวของ สัตว์เลี้ยงไก่นะครับก็น่ารักอยู่มีสัตว์มีนี่ด้วยฉายาน่ารักนะครับเอ้ยครู ไอแชร์นะครับใครอยากได้เก้าอี้นี้ก็จะลืม login ให้ครบนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นตัวหน้าของ Pro Spending ครับมาอีกแล้วนะครับ ก็จะ มีตั้งแต่ราคา 30,000 50,000 100,000 200,000 300,000นะครับก็จะคล้ายๆกับเดือนที่แล้วนะครับ ก็จะเปลี่ยนแค่ หน้าตา <laughs> เอาง่ายๆนะครับ ก็จะคล้ายๆ Pro Spending อันนี้ก็เป็นโปรเพนนะครับเพนก็จะเป็นแบบ ที่เอาไว้ตีตัวของ Engrave นะครับก็จะทำให้ได้รับธาตุเพิ่มขึ้น 15%นะครับก็จะคล้ายๆกับโปรที่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนตัวของสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวอธิบาย100,000ก่อน100,000ได้ damage 100,000นะครับที่เหลือก็ได้กล่องพาโดล่าได้ขวด FTG นะครับ ส่วน 200,000นะครับก็จะได้เป็นตัวของเสือดำนะครับโอ้ยดูเท่เลยนะครับแล้วก็จะได้ stat ตามนี้นะครับ Physical ATK 300,000นะครับ ATK เปอร์เซ็นต์5%นะครับ Movement Speed 3 แล้วก็ได้ธาตุ6%นะครับ นะครับก็สุดท้ายแล้วนะครับก็ถึงวันที่ 7 นะครับในการเก็บรวบรวมตัวของ Pro Spending นะครับ ประมาณนี้นะครับสุดท้ายนะครับเราจะดูที่ Cash Item นะครับก็ มีแพ็คมาให้นะครับก็จะเป็นแพ็คตัวของ Arc of Transcendence Boost นะครับขายอยู่ที่ 9,900นะครับซื้อได้ 2 ครั้ง per ID นะครับก็จะได้ตัวของ Shiny Hero Coin นะครับแล้วก็ได้ตัวของ Arc of Transcendence Box Key Card นะครับก็จะเป็น กุญแจนะครับเอาไว้เปิดกล่อง Arc ตอนจบ stage นะครับแล้วก็ได้กล่องโกสุกนะครับหลักๆก็จะได้กล่องโกสุกนะครับทุกแพ็คนะ19,000ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้กล่องโกสุกแล้วก็ได้ตัวของ Ancient Broken Dragon Jade Fragment นะครับก็จะคล้ายๆกัน กับทุกแพ็คนะครับโดยสามารถซื้อได้นะครับอย่างละ 2 ครั้งนะครับโดยสามารถซื้อได้อย่างละ 2 ครั้งแล้วหลักๆ ก็จะมีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพิ่มเติม มานะครับแล้วก็จะมีนะครับกล่อง Convert นะครับเอามาขายนะครับอยู่ที่ราคาอยู่ที่ 9,000นะครับก็มีลดราคานิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีกล่องไอรีนนะครับอันนี้ทีเด็ดนะครับควรจะต้องซื้อนะครับก็กล่องไอรีนนะครับลดราคานะครับจาก 19,800นะครับเหลือ 4,900นะครับก็ควรจะซื้อนะครับก็ถือเป็นกล่องที่ได้เงินด้วยนะครับได้เงินด้วยได้เศษทำของได้อะไรเยอะแยะเลยนะครับต่อมา Halloween costume ครับใครที่สนใจ costume ก็ลองมาดูกันได้นะครับว่ามี costume ไหนสนจะสวยบ้างแล้วนะครับ ได้พอซื้อเสร็จก็ได้ฉายานะครับเป็นฉายา werewolf นะครับ ประมาณนี้ปีกหางไปแก้ใหม่นะครับก็เป็นปีกหางไปแก้มเป็นตัวรูปผีนะครับมีสปิริตใหม่นะครับเป็น โคฮิเวอร์นะครับก็จะเป็นตัวของตัว Frozen นะครับก็ น่ารักอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเปลี่ยนแมวเปลี่ยนนะครับตัวของเพชรนะครับการันตีนะครับก็จะเป็นตัวของแมวนะครับอันนี้ก็จะเป็น แมวที่มีโอกาสได้สูงที่สุดนะครับ แล้วก็ DN Point จะถูก reset นะครับนี่สำคัญนะครับก็จะมีการ reset DN Point นะครับในช่วง ปิดอัปเดต patch นี้นะครับก็อย่าลืมใช้กันนะครับอย่าลืมใช้ DN Point กันให้หมดนะครับ สุดท้ายก็จะมีตัวของ bug fix นิดหน่อยนะครับก็ หลักๆก็จะแก้เรื่อง map นี่แหละนะครับ map nest อะไรพวกนี้นะครับ skill ก็จะมี แก้ของ Smasher นะครับ ก็จะมีแก้ bug นะครับ ตัวของไม่แสดง skill ฮีโร่นะครับ ในพื้นเนาะ performance เนาะ performing นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ มีตัวของแก้ bug นิดหน่อยนะครับ ของ Dark Avenger ตัวของ Blood Moon นะครับ ก็มีแก้ตัวของ cooldown เนาะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ patch เดือน ตุลาคมนะครับ ก็จะค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้มีอัปเดตเยอะนะครับ ก็จะมีการแข่ง Sunset นะครับ ก็อย่าลืมไปใครที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมไปร่วมแข่งขันกันนะครับ หรือว่าเรื่องของ Pro Spending นะครับ ใครที่สนใจก็อย่าลืมไปเติมกันให้เรียบร้อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ